แล้ว มา
อ๋อ
พอพอพอ
อ๋อ
อู้ชีสเยิ้มๆอ่า
อร่อย
ส
อ่ะ
วัสดีครับ
อืม
วันนี้เราจะมาทำปังพิซซ่า
อ้าวมีอะไรบ้าง
วัตถุ วัตถุดิบ
ใครจะเป็น
ซอสโห
อันนี้อะไร
ซอสพิซซ่า ชีส
อ่า
อาริกาโน่
อืม
ขนมปังไม่มีขอบฮอทดอกหั่นแล้ว
โอเค
ฮอทดอกยังไม่หั่น
โอเค
เบคอน ชีสยืด
อ่ะเริ่มกันเลยเริ่มจากอะไรก่อน
มาเริ่มกันเลย ซอส
ซอสเหรอ
ใช่ครับ
ซอสพิซซ่าเหรออ้าวโอเค
โอเคค่ะ
มันจะเท
ทาเลยเอาลองไปเทยกไหวไหม
ไงล่ะนี่
เอาช้อนวางค่ะ
มา เออพลังแห่ง
อ่าใส่ลงไปเลย
อ่ะเทก่อน
เทให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้แฟนต้าเทเองเปอร์เทของเปอร์ก่อนลูกบีบ
นี่เลย
อ
อ๋อื
ดโอเค
อ่าแฟนต้าบีบลงไป
เอาแฟนต้าบีบ
ค่ะ
อ่ะทาเลยครับจ็อปเปอร์ทาเลยลูก
บีบเลยลูกบีบไปเลยอ่ะ
เท่านี้ก็ได้แล้วครับต่อไปทาโดย
โอเค เอาช้อนทาโอเค
พอยังครับ
โดยใช้ช้อนช้อนอะไรก็ได้นะครับ
อืม
พอวางไว้ลูก
ทาให้มันทั่วๆ
อืมทาให้ทั่ว
ให้ทั่วๆเลย
ไม่พอไม่เป็นไรเหรอ
ๆช็อปเปอร์เอาอีกไหมล่ะไม่พอ
เอาอีกไหม
เอาอีกดิ
อ่ะ อ่ะบีบลูก
แต่หนูพออยู่แล้ว
แล้ว
บีบตรงฝั่งนี้มันไม่ถึงอะลูก
โอเค
อ่ะช็อปแฟนต้าเอาอีกไหม
เอา
อืม
อ่าช็อปเปอร์บีบให้แฟนต้าด้วยเลยนี่
อืมอ่ะพอแล้วเปอร์เออ โอเคอ่าทาให้ทั่ว
อะไรอะ เหมือนซอสพริกอะ
ๆโอเค
อืม โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้ว
อ่า
ต่อไป
อืม
ชีส
ชีสก่อนเหรอ
อ่ะใส่ไส้กรอกก่อนสิลูก
ใส่ไส้กรอกก่อนสิครับ
ใส่ไส้กรอก
คนละอันอะ
ไส้กรอกหั่นนะ
ต่อไปอะไรต่อไปไส้กรอกหั่น
ครับ ต่อไปไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกหั่น
เอาใส่ตามชอบเลย
ก็จะเป็นแบบนี้เลย
อ่ะเรียง
รอบเลย
อ่าแฟนต้าหยิบใส่เลยลูก
ถ้าหยิบเลยเอาแฮมไหมอุ๊ย
ใส่เลยใส่เยอะ
เอา
ใส่เรียงเรียงเรียงด้วย
ห้ามขาดจังหวะ
ๆอ่าโอเ
ช็อปเปอร์
เลยนะฮอทดอกเนี่ย
ค
บอกบอกเลยอร่อย
ห้ามขัดจังหวะ
เอาแฮมเปล่าเอาแฮมด้วยไหมใส่
ใช่
อ่าใส่แฮมด้วยใส่เบคอนด้วย
แฮมลงด้วย
นี่ อ่าใส่ด้วย
เออแฟนต้าถูกต้องแฟนต้าถูกต้องอ่าหยิบอีก
เออ
เฮ้ย
นี่แฟนต้า
นี่หยิบใส่เลย
เอ๊ะ
หยิบใส่ให้ทั่วๆเลย
ตั้งให้มันสวย
เออตั้งให้สวยเรียงเรียง
อ่าตั้งให้สวย
โอ้ยกระเด็น
แต่หนูนับเยอะ บอกเลยไส้หนูแน่น
อืม
งั้นใส่
ใช้แน่นเลยนะ
ใช่ หนูเลยเอาเยอะ
หอมอ่ะ
โอเคเอาให้เต็มเต็มลูก
แฟนต้าไส้กรอกอีกไหม
ให้หนามากเดี๋ยวชีสมันโปะไปทั่ว ถ้าใส่อีกลูกถ้าใส่เบคอนอีกลูก อ่าของช็อปเปอร์เสร็จแล้วโอเคแล้วลูกมันเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวมันจะกินยาก
ต่อไปอันนี้ได้ไหมเสร็จแล้ว
เอาละ อ่าโอเค
อ่าใช่ต่อไปอะไร
เดี๋ยวแม่เขย่าให้ก่อน
ต่อไป
แม่เขย่าให้
ชีสแบบนี้นะคะ
ให้แม่อ้อนเขย่าก่อน
อืมอืมอืม
ใส่
เทลงมาแรงๆเขย่าลงมาก่อนไม่ใช่
อันนี้
เขย่าให้มันลงมาฝากันลูกอืม
อ่ะค่อยๆ
ขยะ
อ่าเดี๋ยวนี้
บีบนะบีบ
แบบนี้เ
ก็บีบได้แล้ว
เบาๆนะเบาๆเบา
ลย เห็นแม่ผมทำแล้วก็อย่างนี้เลย
โอเค เอาให้ทั่ว
โอ้ยแบบนี้เลยนะค
ๆ
โอเ
ะ
อ๋อ
ค
บีบทั่วๆต่อไป
บีบแรงๆเอาลากให้ทั่ว โอเค
ต่อไปนะคะท่านผู้ชมชีสยื
อ่ะพอ
อาชีสยืดไปใกล้ๆลูกมานั่งตรงโน้นสิลูก
ด ชีสยืดนะครับ
ใส่เลย
อุ้
บีบเยอะๆลูกแฟน
ย
ใส่ให้ทั่วๆ
ต้า อ่าบีบโรยให้มันทั่วอัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เหมือนมันกองอ่ะ
เอาให้กระจายกระจายลงช็อปเปอร์เออ
หนูก็ใส่ให้ทั่วเลยลูกเออใส่กระจาย
โอ้โหชีสจะหมดถ้วยแล้วเออ
ก็น่าจะ
อ่ะแฟนต้าใส่ตรงนู้นหน่อย
ชีส หนูจะเอาชีสแบบยืดๆอะ
โอ้ชีสหมด
ไหนว่างอยู่ใส่ไป พอหูอ่ะ ต่อไป
โอเคมา
พอ ชีสเยอะมาก
ต่อไปอาริกาโน่
โอเคพร้อมแล้วอาริกาโน่เดี๋ยวใส่เลยลูก
เดี๋ยวไปตัดอ่ะ
ต่อไปอาริกาโน่ใส่เลย โอเคแฟนต้าบ้างพอแล้วลูก
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บ
ทั่วทั่วหลงหมุนหมุนทั่วทั่ว อ่ะพอ
เอาบีบเลย
โอเค นะครับต่อเราก็จะมาทำอีกนะครับแต่ เราก็ต้องใส่ซอสอยู่เหมือนเดิมนะครับ
วนให้ทั่วลูกมันจะได้ทาง่าย
วนให้ทั่วนะ ทานง่ายๆเราต้องวนให้
ๆโอเค
โอเค
ทั่ว
พอ
โอเค
อ่า
อ่าให้เพื่อนผมทำบ้างเพื่อนผมอยากกิน
ไม่พอค่อยเพิ่ม เอาแฟนต้าทำบ้าง
ยกสูงสูง
นี่น้องผมนะ
ตัวป่วนตัวป่วน
ตัวป่วนคือตัวป่วนคือน้องผมนี่แหละโคตรป่วนเลยท่านผู้ชม
พอแล้วครับ
หาท้ายทั่วลูกแฟนต้า
อาทาให้กันตาค่ะ
ทำตามขั้นตอนเออระวังตกนะลูก
อืม จัดการ
ฮะ
โอ้
โอเคช็อปเปอร์ถ้วยแล้วใส่เครื่องต่อไปใส่อะไร
เออไม่ใช่ลืมแล้วครับ
ฮอทดอก ต่อไปก็ใส่ฮอทดอกเหมือนเดิม
นั่นครับดู ยุบไปในนี้อีก
อ่ะโอเคก็ใส่เราก็ใส่เลย
เปิดแอบกินฮอทดอกเหรอ
หมดพอดี โอเคใส่เลยอาแฟนต้าเรียงสวย
อร่อย
เอาแบบไม่ได้ผัก
อ้าวใส่เบคอนด้วย
โอ้หนูหนูยังใส่ฮอทดอกไม่ทั่วเลย
อืม
พอแล้วเดี๋ยวใส่เบคอนนี่แหละ
เฮ้ยอีกชิ้นเดียว อืม
อะไรอ่ะ อีกชิ้นเดียวเหมือนกันขอเป็นดัง แล้วก็เบคอน
เบคอน โอเค
เบคอนจะพอไหมนี่
ใช่ไหม
เอาให้หมดเลยลูกเบคอนอ่ะ
โอ้
เอาแฟนต้าให้หมดเลยลูกเบคอน
my อืม
เอ้า
ให้เป็นตั้มมั่ง
เพื่อเหลือให้แฟนต้าแบ่งกัน
เอาสองอันพอ
เอาตั้งหยิบมาใส่ให้หมด
โอเค
หมดเลย
ใส่ให้หมดเลย วางทับฮอทดอกก็ได้ลูกวางทับไปเลยเออให้มันเต็มเต็ม
ต่อไปก็ใส่
ต่อไป ชีส
ใส่ชีสอ่ะลูกมาหน่อย อ่ะ
ไปแล้ว มา
อ๋อ
พอพอพอ ใส่เหมือนเดิมแหละ ชีส
โอเค
อ๋อลูก อ่ะใส่ชีสเลย
เอาใส่ชีส
เหลือไว้ให้หนูด้วย
เอ้ย
โอเค
เหลือให้ผมด้วย ไม่เป็นไร
ช็อปเปอร์พอแล้ว
ครับ
มันจะล้นเกินไป
เดี๋ยวหยิบชีสตรงนี้มาแบ่งไว้ตรงนี้
อืม
อ่ะ
ค่อยๆกระจาย
อ่ะแฟนต้าหยิบให้หมด พอไหมน่ะ
ต่อไปก็ใส่อาริกาโน่ ด้านนี้สิไม่ใช่ด้าน
เอาให้หมดเลย
โอเค
นู้น
อ๋อ
โอเคพอลูก อ่าโอเค
เอาลูกวางไปเลยนะ
คนหลัดซอสกินไส้กรอก
เสร็จแล้วต่อไปเวฟ
เหลือไส้กรอกอย่างเดียว
เอา
ต่อไปเวฟนะครับงั้นผมกินซอสรอเหรอใส่ของหนูเหรอ
นั่น
ใช่ใส่ของหนูเนี่ยใส่ได้เลยลูก
ใส่เลยเหรอ
โอเค ได้แล้ว
อืม
โอเคเปิดหน่อย
เปิดไม่ออก
พึ่งดิ
ใช่ไหม
อู้ชีสเยิ้ม
มากินกันเลยพันต้า
ได้
ๆอ่าลุยชิม อืมค่อยๆกินลูกค่อยๆไง
อืม
อืม
อร่อย
สุดยอดครับท่านผู้ชมถ้าอยากทำทำง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
อ่ะกินไปเรื่อยๆลูก
ถ้าใครอยากทำทำกินได้เลยง่ายมาก
อืม อือหื ม
อืม
ไม่ยังไม่ถึงชีสยืดเลยเหรอ
ยังไม่ถึงแต่ถ้าอยากได้ชีสยืดต้องตรงนี้เลยมา
อืม
ผมจะให้ดูชีสยืดแท้นะครับ
เงา กัดคำใหญ่
อืม
แล้วกัดแต่ชีสมันก็ไม่ยืดเลย เออกัดคำใหญ่ๆงั้นแหละ
อืม
อืม
อืม บอกแล้วชีสยืดยืดของยืดดี
อืม
ถ้าใครอยากลองทำได้เลยครับง่ายๆ
เดี๋ยวเราส่งคลิปไปให้ดู
บ้าสิง่ายจะตาย
เขาทำไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม อื
อืมอื
ม อืม
ม
เอ๊ะ
อ่าฮะ
อืม สุดยอด มันเหนื่อยใจต้องอีก อร่อย
อร่อยไหม เยี่ยมเลยไหม อย่างนี้ให้กี่นิ้วให้นิ้วโป้งกี่นิ้ว
สามร้อยนิ้วครับ
เก้าแสนนิ้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องช็อปเปอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย